สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจับฉลากใหม่นะคะ ก็ เมื่อวานนะคะ คือเราจัดกิจกรรมไปใช่ไหม แล้วก็ ประกาศผู้โชคดีไปใช่ไหมคะ ก็รางวัลที่2นะคะ ก็มารายงานตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็น คุณ ยามีละอักษรนะคะ นี่นะ ก็นี้ก็คือผู้ส่งนะคะ c.m.mee Shop นะคะ นี่นะ ก็จะส่งให้แบบรทบนะคะ นี่นะ ก็นี่นะคะ เป็นโลโก้ เอ้ย เลโก้นะคะ นี่นะ ส่วนรางวัลที่1นะคะ คือเมื่อวานนะคะ เราบอกกติกาไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ ว่า คือถ้าเราประกาศวันนั้นที่เราประกาศของรางวัลแล้วให้มารายงานตัวภายในวันที่เราประกาศนะคะ ก็ คือผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่1นะคะ เขาไม่ได้มารายงานตัวในวันประกาศวันนั้นนะคะ ไม่ได้แอดไลน์มาหาเรานะ พอหลังจากวันประกาศใช่ปะคะ เดี๋ยวนะ พอหลังจากวันที่เราประกาศนะ วันนี้เขาก็แอดไลน์มาหาเรานะคะ แล้วก็ เขายังไม่ได้ รายงานตัวนะ เขาก็ส่งเกมอะไรมาไม่รู้นะคะ ก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เราก็จะทำตามคำบอกนะคะว่า จะจับใหม่นะคะ ถ้า ผู้โชคดีคนนั้นไม่มารายงานตัวภายในวันที่เราประกาศผลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับรางวัลที่1กันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จับฉลากก็อยู่ในนี้นะคะ เราก็จะเขย่าก่อน เราก็จับออกมาแล้ว จะคนก่อนนะคะ คนนี้ละกันนะ ได้มาแล้วนะคะ1ใบ เราเปิดกันเลย ฟ้านะคะ คนที่ชื่อว่าฟ้า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ใคร คนที่มาร่วมเล่นกิจกรรมในวันที่เราจัดกิจกรรมนะคะ แจกพวกนี้นะคะ ก็มารายงานตัวด้วยนะคะ คนที่ได้รางวัลที่1ไปนะคะ ชื่อว่าฟ้านะคะ รายงานตัวคือแอดไลน์มาหาเราภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ เราบอกแล้วนะ แอดไลน์มารายงานตัวมาหาเราภายในวันนี้นะคะ นี่นะ คนที่ชื่อว่าฟ้านะคะ ก็ได้รางวัลที่1ไปครอบครองนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะ ก็ตอนนี้ก็72 ซับแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย